รถครอบครัว 7 ที่นั่งสไตล์ PPV วันนี้แนะนำเป็นค่าย Mitsubishi กันบ้างค่ะ นี่เลย MITSUBISHI PAJERO Sport เครื่องยนต์ 2.4 เป็นตัว GT นะคะ ปี 2016 รถบ้านมีเล่มพร้อมโอน ปี 16 ไมล์วิ่ง 120,000รับประกันเลขไมล์ลงสัญญาให้ชัดเจน มาในสีน้ำตาลนะคะ รถสีเดิมโรงงาน ไฟหน้าเดิมโรงงานสวยใสแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้าง ยางใหญ่ๆ พร้อมลุยแบบนี้เลยค่ะ ล้อเดิมแม็กเดิมจากโรงงานได้ยางปี 2025 นะคะ จัดเปลี่ยนจัดใส่ให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนของรอบๆคัน มือจับโครเมียมนะคะ มี Smart Entry ให้เรียบร้อย มาดูรอบๆคันกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยที่มิตซูคันนี้ให้มา มีเซ็นเซอร์ถอยกะระยะนะให้นะคะถึง 4 จุด มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อย ในส่วนของด้านหลังนะคะน็อตเดิมทุกตัวนี่รถสวยๆต้องน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ คันนี้เป็น 7 ที่นั่งนี่ลูกค้า เบาะสามารถพับไปได้นะคะ หลายรูปแบบตามการใช้งานเลย อยากจะใช้แบบไหนพับไปแบบนั้นได้เลย เครื่องมือแม่แรงนะคะ อยู่ในนี้ให้แล้ว แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีแอร์ราวให้ทั้งคันนั่งไป 7 คน เย็นทั่วถึงทั้ง 7 คนเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในห้องผู้โดยสารด้านหลังบ้าง ในส่วนของด้านหลังเบาะพับได้เหมือนกันนะคะ ใหม่ๆ ตึงๆ แบบนี้เลย ภายในค่อนข้างสะอาดมากๆ เพดานด้านบนไม่มีร่องรอยเปื้อนเลยนะคะ แล้วก็มีจอกลางให้นะคะ เวลาใครที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว เด็กๆ น่าจะชอบดูการ์ตูนดูซีรีส์ค่ะ มาดูในส่วนของด้านคนขับบ้าง ในส่วนของด้านหน้านะคะ จะได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะ เบาะหนังทั้งคัน เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ ระบบเบรกมือไฟฟ้า มีจอทัชสกรีนให้ มีกล้องมองหลังให้ พวงมาลัย multifunction นะคะ ควบคุม control ที่พวงมาลัยได้เลย เลขไมล์120,000นะคะ อย่างที่บอกไป รถปี 2016 ไมล์วิ่ง120,000เซลแนนบอกเลยว่าหายากมากๆนะคะ เดี๋ยวเซลแนนพาดูห้องเครื่องบ้างนะคะ ว่ารถปี 2016 เครื่องจะสวยขนาดไหน ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เครื่องสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีน้ำมันเยิ้มน้ำมันรั่วเลยนะคะ ภายในถือว่าค่อนข้างสะอาดมากๆ ในส่วนของคันนี้นะคะ ราคาออกห้างรู้ไหมเท่าไหร่ที่1.3 ล้านวันนี้ประหยัดเงินไปเลยเกือบ 700,000 บาท ขายเพียง 599,000 บาท ในส่วนของการรับประกันนะคะ บอยรถบ้านรับประกันเหมือนเดิม ลงในสัญญาให้ชัดเจน มีใบตรวจสภาพให้ชัดเจน รับประกันโครงสร้างเดิม รับประกันไมล์แท้ ใครหารถบ้านสภาพดีๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยเป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ มีเล่มพร้อมโอนจัดไฟแนนซ์ได้ อยากรู้เงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์อยากรู้เรื่องเอกสารนะคะ สามารถทักสอบถามหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ